สวัสดีเจ้า วาย สี่ เจ้า น้องจื้อนางสาวชัญสุธดาเทพวรรณเจ้า จื้อเล่นจื้อว่าส้มป่อยเจ้า ตอนนี้อายุ ยี่สิบสาม ปีเจ้า อยู่จังหวัดเจียงใหม่เจ้า ปีโก้ ไอ ดี S O M P O Y เจ้า อยู่ทีมพี่หญิงลีเจ้า เรื่องราวชีวิตคร่าวๆของน้องเคยประกวดร้องเพลงอะไรอย่างมาพ่องนะเจ้า น้องก็ประกวดร้องเพลงมาตั้งแต่สมัยแต่ก่อน แต่ว่าเมื่อก่อนก็คือประกวดก็แพ้ตลอดเลย ก็เลยแบบว่าฝึกฝนตัวเก่า เจ้ารายการที่น้องรู้สึกภูมิใจมากที่สุดที่แข่งขันมาก็คือเป็นรายการกิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้านค่ะ ตอนนั้นก็ได้รางวัลรองแชมป์ค่ะ แล้วก็ได้ทิ้งการแข่งร้องเพลงไปนานมากจนได้มาติดรายการของ BiGo Live Thailand ในรายการดาวรุ่งลูกทุ่งเสียงทองเจ้า เจ้าทำไมน้องถึงเลือกที่จะมาประกวดรายการนี้แม่นกับเจ้า เพราะว่ารู้สึกว่า BiGo Live Thailand เป็นเป็นแอปที่ทำให้เราได้ฮู้ได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็ยิ่งตอนนี้ก็คือได้ร่วมกับทางแกรมมี่ น้องก็รู้สึกว่าตรงนี้เป็นโอกาสที่ดี แล้วก็น้องก็อยากเป็นศิลปินมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว เพราะว่าชอบร้องเพลงค่ะ ก็เลยเลือกที่จะมาประกวดรายการนี้เจ้า
ไม่ต้องพูดสักคำ ฉันคิดว่าเธอก็รู้ ว่าหัวใจที่เต้นอยู่ รักเธอมากมายแค่ไหน ไม่อยากย้ำว่าคิดถึง เพียงเธอทุกลมหายใจ แต่ฉันลืมเธอไม่ได้ แม้ยามหลับฝัน หากฟ้ายังรักตะวัน ฉันยังรักเธอ
เจ้าบทเพลงนี้ก็ชื่อว่าเพลงพับแผ่นฟ้าเจ้าของวงไม้เมือง ที่น้องเลือกเพลงนี้มาเพราะว่าทุกครั้งที่ฮ้องเลยก็จะคิดถึงคุณปู่ค่ะ ซึ่งคุณปู่ก็มีความใฝ่ฝันว่าอยากเห็นน้องเป็นศิลปิน แต่ว่าตอนนี้คุณปู่ไปอยู่แล้ว แต่ก็ว่าเป็นอย่างเจ้าเฮาก็ยังจะสานฝันทั้งของคุณปู่และก็ของเฮาเองคือมันประสบความสำเร็จเจ้า เจ้าจะได้แล้วนะเจ้าก็ขอเจิญจวนพ่อแม่พี่น้องผู้คนนะเจ้าช่วยมาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะเจ้าให้น้องส้มป่อยนะเจ้าได้เป็นขวัญใจมหาชนนะเจ้าโดยการโหวตนะเจ้า โดยการโหวตนี้มาได้เลยเจ้าที่หน้า Facebook Fanpage นะเจ้า BiGo Live Thailand นะเจ้า และก็สามารถคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ใต้รูปของน้องส้มป่อยได้เลยเจ้าช่วยมาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้น้องตัวนะเจ้าฝากสาวเหนือคนนี้ไว้สักคนนะเจ้า สวัสดีเจ้า ขอบคุณเจ้า
Bigo Bigo.